ว้าว เธอได้รับหัวใจสีดำเข้มบวกสองร้อยเก้าไหลผ้าโหมไหลลงกองบนพื้น ผ้าปูเตียงหลุดออกจากขอบมุมกองอยู่กลางฟู่รอยเหงื่อการโทรมกายทั้งสองร่าง และผืนเตียงหลังผ่านสมรภูมิรักร่วมหนึ่งวันเต็ม เดียวพัก เดียวต่อ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยเข้าสู่เช้ามืดของวันใหม่ ปรมาโยนเช็คเงินสดหนึ่งแสนบาทใส่ร่างบางที่นอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง หญิงสาวรับกระดาษแผ่นเล็กที่ปลิวตกใส่หน้ามาดู กลีบปากสีเข้มซึ่งเกิดจากรอยช้ำยู่เข้าหากัน แววตาฉาดฉายความไม่พอใจให้แค่นี้นำซ้ำยังส่งเสียงขึ้นจมูกพร้อมกับขยับตัวขึ้นนั่งโดยใช้ผ้าโหมคลุมช่วงสะโพกลงไปอย่างลวกๆใช้อะไรเยอะแยะ แล้วกระเป๋าที่ซื้อให้วันก่อนหายไปไหนปรมาเอ่ยถามทั้งที่ยังยืนหันหลังสูบบุหรี่อยู่ริมระเบียง หลังจากนั้นไม่ถึงนาทีก็มีวงแขนสอดมาจากด้านหลังโดยที่อีกฝ่ายยังไม่ยอมตอบคำถามก็แม้ ช่วงนี้เพียงร้อนเงินนี่ ขออีกสองแสนไม่ได้เหรอพัดรางเอียงหน้าออกด้านข้างแล้วแนบแก้มกับต้นแขนที่ยังขึ้นรอยนิ้วมือของเธอ คล้ายจะออดอ้อนแต่ก็ไม่เชิง ขอร้องก็ไม่ใช่ น้ำเสียงของเธอติดจะไปทางออกคำสั่งมากกว่าสองวันก่อนก็เอาไปสองแสนถามว่าเอาไปใช้อะไรก็ไม่ตอบ ไม่ให้คำปฏิเสธมาพร้อมกับฝ่ามือที่แยกเรียวแขนของพัดรางออกจากรอบเอว หญิงสาวหน้าบึ้งตึง รู้แก่ใจว่าขอไปก็ไม่ได้หรอก เพราะช่วงนี้เธอขอมาเยอะแล้ว แต่คนอย่างปรมันน่ะ รวยจะตาย เงินแค่ไม่กี่แสนยังจะงก หมดธุระแล้ว จะไปไหนก็ไปหลังจากพัดรางใส่เสื้อผ้าเสร็จก็เดินมานั่งตักชายหนุ่มทว่าก้นยังไม่ทันอุ่นปรมะก็เอ่ยปากไล่ซ้ำยังยกตัวเธอออกจากตักคุณมันน่าเบื่อพัดรางกำลังหงุดหงิดเออเบื่อเหมือนกันปรมะก็เช่นกัน หลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็แยกย้าย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ พัดรางจึงไม่ต้องแหกขี้ตาตื่นตั้งแต่ตีสองมาเตรียมของขายข้าวแกง ทุกๆบ่ายแก่ๆของวันเสาร์ต้องหอบสังขารพาเรือนร่างตัวเองมาสังเวยแก่ปรมะ ไอ้ผู้ชายปากหมาแต่มีเงินเป็นถุงเป็นถัง แถมชาติตระกูลยังมีชื่อเสียง และมีอิทธิพลอันเป็นที่น่าพอใจ และพัดรางมั่นใจว่าเธอจะพึ่งพาผู้ชายคนนี้ไปได้อีกนาน หลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่ แต่จบจนปัจจุบันก็สามปีมาแล้ว นับว่านานมากทีเดียวตอนบ่ายอยู่แลมะโบประยานน้อยก่อนเดินออกจากห้องพัดรางเอ๋ยบอกเสียงเหนื่อย ไม่รู้ว่ามันลอยเข้าหูปรมะหรือเปล่า แต่เธอเห็นปลายเส้นผมเขาขยับ จะคิดว่าเขารับรู้แล้วก็แล้วกัน ประโยคย่อยๆว่าตอนบ่ายอยู่แลมะโบประยานน้อยมันหมายความว่าบ่ายวันนี้พัดรางจะรับงานเป็นพริสตี้อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ในโซนของรถซุปเปอร์คาร์ลัมโบกินี และไม่เพียงแค่บอกให้ปรมะรับรู้เพียงอย่างเดียว เพราะการที่เธอบอกมันหมายความว่าเขาต้องโผล่หัวมาให้เธอเห็น หากเธอทำงานเสร็จแล้ว และยังไม่เห็นแม้แต่เงาของเขา ก็รอดูความพินาศได้เลยคล้อยหลังพัดรางปรมายืนทำหน้าเบื่อโลก หลังสูบบุหรี่หมดมวนเขาจึงเดินเข้าห้องน้ำ ใช้เวลาชำระล้างร่างกายนานพอสมควรกว่าจะกลับออกมาจากห้องแต่งตัวด้วยชุดพร้อมออกเดินทาง